สวัสดีจากสวีเดนวันนี้นะคะ เป็นวันปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า นะคะ เราก็นัดกันเลยค่ะ จัดหรูหรามาเฮามาก ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่จัดโต๊ะแบบสวยๆ ต้อนรับพวกเรานะคะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะ เป็นการเจอกันครั้งแรกของสามครอบครัวนะคะ เราก็มาจัดปีใหม่ด้วยกันนะคะ ส่วนอาหารนั้นนะคะ ก็จัดสองวัฒนธรรมนะคะ วัฒนธรรมไทยแล้วก็วัฒนธรรมฝรั่งที่สวีเดนค่ะ นับว่าเป็นสองวัฒนธรรมที่ลงตัวและอร่อยสุดๆเลยค่ะ หน้าตาอาหารก็น่าทานมากๆค่ะ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะทำอาหารฝรั่งก็ต้องทำด้วยค่ะ บ้านนี้นะคะต้องร่วมด้วยช่วยกันค่ะ แม่บ้านก็ต้องทำพ่อบ้านก็ต้องทำร่วมด้วยช่วยกันทุกอย่างก็จะออกมาดี perfect เลยค่ะ มาดูหน้าตาอาหารของเราในวันนี้ อันนี้อาหารไทยนะคะ เต็มจานไปเลยจ้า ทานกับไวน์ด้วยนะ อันนี้อาหารฝรั่งนะคะ ก็น่าทานเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างนะคะ จัดเซตเสมือนว่าเราอยู่ที่โรงแรมกันไปเลยจ้า วันนี้นะคะเราก็จะยาวๆกันไปเลยนะคะ จนกระทั่งถึงเที่ยงคืนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ชนแก้วค่ะยินดีต้อนรับทุกคน สวัสดีปีใหม่ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า และก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราสามครอบครัวนะคะ ได้มาเจอกัน พร้อมหน้าพร้อมตากันทานอาหารร่วมกันในปีใหม่
งานวันนี้ออกมาดีมากๆนะคะ เพราะว่าเรานะคะได้เตรียมวางแผนนะคะ เพื่อจะให้งานออกมาดีร่วมกันนะคะ อีกคนนึงนะคะก็ทำอาหารไทย อีกคนนึงก็ทำอาหารฝรั่ง ส่วนอีกคนนึงก็ทำเตรียมกับแกล้มนะคะ เตรียมของหวานนู่นนี่นั่นนะคะ ทุกอย่างก็เลยออกมา perfect สมที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะ
แต่ละคนนะคะก็งัดฝีมือตัวเองออกมาโชว์กันเลยทีเดียวค่ะวันนี้
เราก็ทานอาหารกันไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะรอนะคะเที่ยงคืนนะคะ ดูพลุสวยๆนะคะ อาหารไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ยังมีอีกค่ะทุกคน เต็มโต๊ะแบบจัดอลังการสวยงามมากๆ
ที่แน่ๆนะคะ มีกันแค่นี้ทำยังไงถึงจะทานหมดนะคะ สุดท้ายนะคะไม่หมดจริงๆ เพราะว่าเยอะอลังการมากๆนะคะ
ทานกันไปคุยกันไปนะคะ เป็นบรรยากาศที่มีความสุขและก็ลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ
และสิ่งที่ตักกี้ประทับใจในวันนี้นะคะ ก็คือทุกคนนะคะนั่งทานอาหารไปนะคะ แล้วก็พูดคุยกันนะคะ แชร์ประสบการณ์กันในเรื่องของการทำงาน การเรียนแล้วก็อนาคต การใช้ชีวิตที่สวีเดนค่ะ สิ่งที่เหมือนกันก็คือเราสามครอบครัวนะคะ เป็นครอบครัวไทยสวีเดนเหมือนกันเลยค่ะ ไม่ใช่เฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ที่แชร์ประสบการณ์กัน ส่วนคุณผู้ชายก็เหมือนกันค่ะ แชร์ประสบการณ์นะคะ ในการไปไทยแลนด์นะคะ ไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ ก็พูดคุยกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะ พูดคุยกันไปมานะคะ ก็ยังไม่หมดนะคะ อาหารเรามาอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นของหวานนะคะ เซตสุดท้ายนะคะ แต่ว่าอลังการมากนะคะ เซตนี้แหละค่ะ เซตเด็กๆเลยค่ะ เพราะว่าถูกใจเด็กๆมากๆเลยนะคะ คุณแม่ก็จัดเสิร์ฟเลยค่ะ
ส่วนพี่จัสมินกับน้องจูลีนนะคะ
จากที่ไปวิ่งเล่นอยู่นะคะ กลับมาที่โต๊ะเหมือนเดิมเลยค่ะ ใดๆคือคุณแม่นะคะ จัดออกมาได้สวยงามมากๆนะคะ และเซตสวยๆเซตนี้นะคะ ก็เป็นอาหารกับแกล้มนะคะของผู้ใหญ่นะคะ ดูสิคะแบบโอ้โหน่าทานแบบว่าจัดสวยขนาดที่แบบว่าเออไม่กล้าจะแตะไปเลยจ้าสองสาวนะคะ ถูกใจมากๆนะคะ ทานเสร็จนะคะก็เล่นกันเหมือนเดิมนะคะ รอดูพลุ
สวยๆ ในตอนเที่ยงคืนของวันนี้ค่ะ เอ็นดูคนน้องบอกพี่นะคะ ก้มลงเพื่อให้ตัวเองขึ้นเตียงค่ะ โอ้โห คิดได้ไงน้องจุลีนเล็กขึ้นไม่ถึงนะคะ
ตัว
แต่ว่าแผนสูงมากนะคะ ส่วนพี่ก็น่ารักจริงๆ และแล้วสิ่งที่เรารอคอยก็มาถึงสวัสดีปีใหม่
ค่ะ
สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
อลังการอู้ ว้าว อู้ โอ้โห โอ้โห อู้สวยสวย ว้าวเห็นไหมพี่ ว้าว โอ้โหสวยงาม
ขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้นะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่ทำให้เราได้มาเจอกันค่ะ
และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไป บ๊ายบายค่ะ